ตอนนี้อีซูซุที่เราที่ใช้มาเราใช้อีซูซุอย่างต่อเนื่อง
ในเรื่องของการ service ค่อนข้างดีมากนะครับ
ที่สำคัญประหยัดน้ำมัน ผมชัยลุงบุญตอมนะครับ ทางบริษัทเชียงใหม่โฟร์เซ่นฟู้ดนะครับ เรารับรถอีซูซุใหม่
วันนี้เจ็ดคัน
วันนี้เอามา
<chuckles>
ตอนนี้เราทำเกี่ยวกับทางธุรกิจทางการเกษตรแช่แข็งส่งออก ตอนนี้อีซูซุที่เราที่ใช้มาเราใช้อีซูซุอย่างต่อเนื่องตอนนี้เราก็เปลี่ยนอีซูซุทั้งหมดมา
ค่ะ อืม
แล้วก็ใช้อีซูซุใหม่ทั้งหมดมา
อ๋อทั้ง เพราะว่า
ก็เปลี่ยนคันเก่าแล้วก็ซื้อคันใหม่เข้ามา อ่า สองจุดสอง ตัวใหม่ตัวนี้ยอมรับว่าแรงและดีที่สำคัญประหยัดน้ำมัน เพราะว่าธุรกิจที่เราใช้อยู่เราวิ่งตลอด
ถือว่าควบคุมเรื่องต้นทุนได้ด้วย
ต้นทุนในการผลิตครับ
อาพี่สายรุ้งเลือกเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมคะทั้งหมด
เกียร์ออโต้ทั้งหมดครับตัวนี้น่าจะสะดวกในการใช้งานให้กับทางทีมงาน
ค่ะพี่เอส
ก็ครับ
พี่เอสทดลองขับเครื่องยนต์ สองจุดสอง แล้วพี่เอสมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อัตราเร่งดีครับ ประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างดีหนึบครับ
สำหรับ Isuzu ก็คือในเรื่องของการ service เรื่องของการเข้าศูนย์นะครับ ก็การดูแลของทั้งพี่นิคมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับการ take care เรื่องของการ
ศูนย์บริการเช็คระยะใช่ไหมคะ
ศูนย์บริการของอีซูซุนะครับ
และนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ จากบริษัทเชียงใหม่โฟร์เซ่นฟู้ดนั่นเอง ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับเยี่ยมครับ